ปัทมา นักเรียนชั้นม.4/3 ได้ถูกเพื่อนๆของเธอขอร้องให้อยู่ทำความสะอาดห้องเรียนลำพัง เนื่องจากเพื่อนของเธอที่เป็นเวรทำความสะอาดในวันนี้อีก2คนต้องไปซ้อมรำไทยเพราะใกล้จะถึงวันแสดงในวันพรุ่งนี้แล้วขอร้องนะปัดช่วยทำเวรแทนพวกเราสองคนทีนะแค่วันนี้วันเดียวนะเพราะพวกเราสองคนต้องไปซ้อมรำกันจริงๆมันสำคัญมากๆเลยได้สิ เดี๋ยวฉันทำแทนพวกเธอสองคนเองไม่เป็นไรฉันเข้าใจ ขอบใจมากเลยนะปาดถึงปัทมาหรือปาดเธอจะตกปากรับคำเพื่อนไปแบบนั้น แต่ว่าแท้จริงแล้วปัดเธอก็แอบกลัวอยู่เหมือนกันที่จะต้องอยู่ทำความสะอาดห้องเรียนเพียงลำพังแค่คนเดียวแต่ก็นะทำแค่แป๊บเดียวพอให้มันสะอาดก็คงจะได้แล้วละมั้งปัทมาคิดแบบนั้นในใจ ดังนั้นเมื่อถึงเวลาเลิกเรียนปัทมาจึงกะจะรีบทำความสะอาดห้องเรียนเพื่อจะได้กลับบ้านไวๆก่อนจะมืดแต่แล้วเธอกลับถูกคุณครูวิชาภาษาไทยวานให้ช่วยขนเอาการบ้านไปส่งที่ห้องพักครูอีกปัทมาจึงไม่มีทางเลือกนอกจากช่วยคุณครูขนเอาการบ้านไปส่งที่ห้องพักครูก่อนก่อนที่จะกลับมาทำความสะอาดที่ห้องเรียนอีกครั้ง ซึ่งในตอนนี้เมื่อปัทมากลับมาที่ห้องเรียนเพื่อนทุกคนได้กลับบ้านกันไปหมดแล้วดังนั้นบริเวณนี้ภายในห้องจึงมีแค่ปัทมาเมื่อปัทมาเดินเข้าไปภายในห้องเรียนเพื่อจะทำความสะอาดอยู่ดีๆประตูห้องเรียนมันก็ปิดดังปั้ง ทำให้ปัทมาเธอตกใจเป็นอย่างมากรีบพยายามเปิดประตูเพื่อจะออกไปแต่ประตูมันกลับเปิดไม่ออกช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วยช่วยเปิดประตูให้ทีแต่ไม่มีใครได้ยินเสียงหรือมาช่วยปัทมาออกไป และทันใดนั้นบนกระดานของห้องเรียนก็ปรากฏตัวหนังสือขึ้นมากฏในการทำความสะอาดห้องเรียนกฎข้อที่1มีอุปกรณ์ทำความสะอาดวางทิ้งไว้บริเวณตู้ด้านหลังห้องเรียนแต่ระวังด้วยนะในนั้นมีสัตว์มีพิษอยู่ด้วยกฎข้อที่2ให้เริ่มทำความสะอาดห้องเรียนโดยเริ่มจากด้านหลังสุดไปจนถึงสุดหน้าห้องเรียนให้เสร็จโดยไว แต่จงระวังที่พื้นเอาไว้อย่าเผลอโดนมันดูดลงไปเชียวกฎข้อที่3ใต้โต๊ะเรียนตัวหนึ่งจะมีของบางอย่างถูกทิ้งเอาไว้ใต้โต๊ะให้หามันให้เจอและนำมันไปทิ้งลงถังขยะซะกฎข้อที่4รีบไปนั่งมุมห้องและก้มหน้าเอาไว้ซะห้ามเงยหน้าขึ้นมามองเป็นอันขาดเพราะผู้ตรวจงานต้องการตรวจงานตรวจความเรียบร้อยภายในห้องเรียนด้วยความสงบกฎข้อที่5ให้เดินไปเคาะที่กระดานหน้าชั้นเรียน3ครั้งเมื่อทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยและพูดว่า ฉันทำความสะอาดห้องเสร็จแล้วนะ เราแนะนำให้คุณทำตามกฎง่ายๆ5ข้อนี้ แล้วคุณจะสามารถกลับบ้านได้ แต่ถ้าไม่ทำตามก็จงอยู่ในนี้ไปชั่วนิรันดร์ เมื่อปัทมาอ่านจบก็ทำเอาคนขี้กลัวอย่างเธอรู้สึกกลัวขึ้นมาทันที เธอจึงพยายามไปเปิดประตูห้องเรียนดูอีกครั้ง แต่ไม่ว่าเธอจะพยายามเปิดมันยังไง มันก็เปิดไม่ออกเหมือนเดิม เธอไม่สามารถเปิดมันได้จริงๆ ปัทมาจึงถอดใจและตัดสินใจทำตามกฎดูเผื่อเธอจะสามารถออกไปจากห้องเรียนแห่งนี้ได้ ปัดจึงเดินไปยังตู้เก็บอุปกรณ์ทำความสะอาดด้านหลังห้องเรียน ก่อนที่เธอจะถึงกับกรีดร้องออกมาทันที เมื่อเธอกำลังจะยื่นมือไปจับไม้กวาดนั้น อยู่ดีๆก็มีแมงมุมตัวใหญ่ กระโดดมาเกาะที่ไม้ถูพื้น ทำเอาปัทมาตกใจมาก ก่อนที่เธอจะค่อยๆเอาสมุดมาปัดไล่แมงมุมให้มันหนีไปซะ ตกใจหมดเลย แมงมุมมีพิษจริงหรือเปล่าเนี่ย ปัดได้แต่ถอนหายใจด้วยความโล่งอกที่ไล่แมงมุมพิษไปได้สำเร็จหลังจากนั้นปัดเธอก็รีบทำความสะอาดพื้นห้องเรียน เพราะคิดว่าถ้ารีบทำความสะอาดให้เสร็จโดยไว เธอก็จะได้กลับบ้านเร็วขึ้น แต่ในระหว่างที่ปัดเธอกำลังทำความสะอาดพื้นห้องเรียนอยู่นั้น โดยเริ่มจากหลังห้องเรียน ค่อยๆไล่ขึ้นไปทางหน้าห้องเรียน เธอก็เผลอทำไม้ถูพื้นกระเด็นหลุดมือ ก่อนที่จู่ๆที่พื้นนั้นจะมีหลุมดำเปิดกว้างขึ้นมาจากพื้นห้องเรียน และไม้ถูพื้นก็ตกลงไปในหลุมดำนั้นก่อนที่หลุมมันจะปิดน่ะ นี่มันอะไรกันน่ะ เรื่องกฎบนกระดานนั้น มันคือเรื่องจริงน่ะหรอ ปัดพูดก่อนที่เธอจะหันไปเพื่อจะมองกฎบนกระดานอีกครั้ง แต่มันกลับไม่มีข้อความใดๆปรากฏอยู่แล้ว เพราะตอนนี้กระดานนั้นว่างเปล่า หายไปได้ยังไงกัน แล้วแบบนี้ฉันจะจำกฎข้อที่เหลือได้ทั้งหมดหรอ ปัดเธอเริ่มรู้สึกเป็นกังวลกับเรื่องกฎ เพราะเธอนั้นกลัวว่าตนจะไม่สามารถจำกฎได้ทุกข้อ โดยเฉพาะกฎข้อต่อไป กฎข้อที่3 มันเขียนว่าอะไรกันนะ ก่อนที่ในตอนนั้นเอง ปัดเธอจะได้กลิ่นเหม็นๆลอยมาแตะที่จมูกของเธอ กลิ่นอะไรกันน่ะ เหม็นมากเลยนะเนี่ย ปัดเริ่มมองหาและเดินหากลิ่นนั้นจนทั่วในที่สุด เธอก็พบเข้ากับกล่องกล่องหนึ่งที่ค่อนข้างจะมีขนาดที่ใหญ่ และดูเหมือนกลิ่นเหม็นเน่ามันจะมาจากภายในกล่องนั้น ปัดเธอจึงได้เลื่อนกล่องนั้นออกมาดู ก่อนที่เธอจะตัดสินใจเปิดดูข้างในด้วยความสงสัยว่ามันมีอะไรกันแน่ ทันใดนั้นเธอก็ถึงกับตกใจสุดขีดเมื่อพบว่าภายในกล่องนั้นมันมีหัวของคนตายอยู่ เฮ้ย ฉันกลัวแล้วนะ ไม่เอา นี่แกล้งกันมันแรงเกินไปหรือเปล่า ถ้าแกล้งกันแบบเนี้ย ปัดเธอเริ่มเสียงสั่นและหวาดกลัวแทบจะเสียสติไปสักพักใหญ่ๆจนกระทั่งเธอเริ่มนึกออกว่ากฎข้อที่3มันบอกเธอไว้ว่าเธอต้องเอาของในกล่องนั้นไปทิ้งลงขยะซึ่งปัดก็พยายามทำตามเธอรวบรวมความกล้าถือกล่องที่มีหัวของใครก็ไม่รู้โดยเธอพยายามไม่มองมันด้วยความรู้สึกกลัวก่อนที่จะถือมันไปทิ้งลงถังขยะหลังห้องไปซะตามกฎ หลังจากนั้นปัดเธอก็รีบไปนั่งที่มุมห้องและนั่งก้มหน้าเอาไว้เพราะเธอจำได้ว่าตามกฎข้อที่4บอกเธอเอาไว้ให้ไปนั่งและห้ามเงยหน้าขึ้นมามองเป็นอันขาดซึ่งปัดเธอก็ทำตามกฎด้วยความรู้สึกกลัวตัวสั่นนิดๆเพราะเธอไม่รู้ว่าใครจะมาแต่มันก็มีเสียงคนเดินอยู่ภายในห้องเดินไปมาจริงๆก่อนที่สักพักเสียงฝีเท้านั้นจะหยุดอยู่ตรงหน้าของปัดเธอเห็นเพียงเงาดำๆแต่เธอไม่กล้าที่จะเงยหน้าขึ้นไปดูเธอเลือกที่จะทำตามกฎข้อที่4อย่างเคร่งครัดสุดๆจนกระทั่งเสียงฝีเท้าของคนเดินมันเงียบหายไปปัดจึงได้ตัดสินใจเงยหน้าขึ้นมองรอบๆห้องเรียนเพื่อสังเกตดูว่าเจ้าของเงาดำก่อนหน้านี้ไปแล้วหรือยังจนปัดเธอมั่นใจว่าไม่มีใครภายในห้องเรียนอีกแล้วปัดเธอจึงได้เดินไปที่หน้าห้องเรียนก่อนที่เธอจะตัดสินใจเคาะกับผนังห้อง แล้วปัดก็ถึงกับตกใจแทบช็อกไปอีกครั้งเมื่อเธอพบมีร่างของใครก็ไม่รู้ค่อยๆทะลุออกมาจากผนังห้องเรียนโดยออกมาเป็นตัวเป็นตนเลยล่ะทำเอาปัดตกใจและช็อกแบบสุดๆจนแทบจะยืนตัวแข็งทื่ออยู่ตรงนั้นเธอทำได้ดีมากทำได้ดีมาก <laughs> ปัดกรีดร้องและร้องไห้ด้วยความรู้สึกกลัวในครั้งนี้เธอแทบจะเป็นลมล้มไปนอนอยู่ที่พื้นด้วยความตกใจสุดขีดก่อนที่เธอจะหมดสติไปจริงๆโดยเธอนั้นหมดสติอยู่ที่พื้นไปโดยไม่รู้ว่าผ่านไปนานแค่ไหนแต่ตอนนี้เมื่อเธอตื่นมาเธอก็พบว่าประตูห้องเรียนมันถูกเปิดออกแล้วแน่นอนว่าปัดเธอตื่นขึ้นมาด้วยความสับสนว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้มันคือความฝันหรือเปล่านะปัดคิดก่อนที่เธอจะตัดสินใจลุกขึ้นจากพื้นห้องเรียนและเดินออกมาจากโรงเรียนเพราะตอนนี้มันก็เริ่มมืดมากแล้วปัดเธอคงเผลอสลบไปก่อนหน้านี้ตรงที่พื้นนานมากพอสมควรพอตื่นขึ้นมาทุกๆอย่างมันก็ค่ำและมืดไปหมดแล้วปัดจึงรีบเดินกลับบ้านทันทีเพราะเดี๋ยวแม่ของเธอที่รออยู่ที่บ้านจะเป็นห่วงเอาแต่ก่อนจะเดินกลับบ้านด้วยความข้องใจนั้นมันก็มีบางสิ่งบางอย่างที่เชิญชวนให้ปัดหันไปมองที่ด้านบนอาคารเรียนอีกครั้งและสิ่งที่ปัดพบก็คือผีหัวขาดกับผีสาวตนหนึ่งกำลังยืนโบกไม้โบกมือให้กับปัดอยู่หน้าห้องเรียนของเธอ ทำเอาปัดรู้สึกตกใจกลัวเป็นอย่างมากกับภาพที่เห็น เพราะนี่มันทำให้เธอมั่นใจแล้วว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเธอก่อนหน้านี้มันคือเรื่องจริง แน่นอนว่าปัดไม่รอช้ารีบวิ่งออกมาจากโรงเรียนทันทีด้วยความรู้สึกหวาดกลัว